สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆสีสันบันเทิงนะคะ วันนี้เราสองคนก็เปิดตัวสหวานเลยใช่ไหมล่ะคะ
ก็ต้องหวานสิครับ หวานเหมือนความรักของเราสองคนไงจ๊ะ
อืม ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยแต่งงานกันแล้วในละครเรื่องรากบุญสองค่ะ แต่ คู่เราจะหวานได้นานไหมอะ
ฮะ ทำไมอ่ะ นี่คิดจะนอกใจเขาแล้วเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าในเรื่องรากบุญตอนรอยรักแรงมาเนี่ยเขาว่ามีปีศาจเฮี้ยนแล้วโหดกว่าภาคที่แล้วอีกนะ มาคอยรังควานชีวิตคู่เราด้วยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมจะปกป้องคุณด้วยชีวิตเอง ปีศาจจากเหรียญนี่ใช่ไหมเจ
ใช่ ปีศาจจากเหรียญนี้เลยอ่ะภูมิได้อ่ะ เอ้า ไม่ ไหนบอกว่าจะปกป้องกันไงล่ะ
แฟนๆละครที่เคยติดใจกับความสะพรึงของละครรากบุญตอนที่แล้ว ก็เตรียมกลับมาลุ้นกันต่อกับรากบุญตอนรอยรักแรงมารกันได้เลยค่ะ โดยค่ายทีวีซีและผู้กำกับทรงธราธรพร้อมด้วยสี่นักแสดงนำ ไมค์พิรัตน์ มาร์กี้ราศีเฟิร์สเอกพงษ์และแจ็คกี้ชาคลีน ยังอยู่กันพร้อมหน้า และจะทำหน้าที่พาแฟนๆละคร เติบโตไปพร้อมๆกับตัวละคร ลาพิน เจติยา นวัฒน์และนิษฐาท่ามกลางโจทย์ใหม่ๆที่ทั้งสี่ต้องผนึกกำลังช่วยกันแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว หน้าที่การงานรวมทั้งเผชิญหน้ากับกสิณปีศาจร้ายตัวใหม่ที่เกิดจากกิเลสของมนุษย์ สิงสถิตอยู่ในเหรียญและต้องการที่จะสร้างกล่องรากบุญขึ้นมาใหม่
แบบว่าย้อนรอยกลับไปว่าต้นกำเนิดของกล่องรากบุญเนี่ยเป็นยังไงอ่ะก็เลยต้องมีแต่งพีเรียดกันทั้งคู่ทั้งไม้แล้วก็กี้เอง
อืม ครับก็รากบุญภาคแรกก็สนุกดีครับผมแล้วก็ตอนนี้มีภาคสองแล้วก็แน่นอนว่าต้องดีกว่าเดิมครับ
ใช่แล้วเพราะเราขนทีมนักแสดงกันมา
กระหน่ำมาก
แน่น แน่นค่ะ
เยอะมากเลยวันนี้
มันจะมาลงหนักที่เราคนรอบตัวเราเนี่ยจะเดือดร้อนในเรื่องราวมากยิ่งขึ้น ทำให้คนดูได้ลุ้นกับตัวละครพระนางและคู่ของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้น
โดยปีศาจกสิณได้สาวมากฝีมืออย่างน้ำผึ้งณัฐริกามาสวมบทบาท ซึ่งเจ้าตัวถึงกับโอดครวญว่าสุดหิน และใช้พลังในการแสดงมากที่สุดในชีวิตเลยล่ะค่ะ
หอมแมนแมน
ใช่ มันจะเป็นแบบคนที่มีสองเพศแต่จริงๆตัวกสิณเขาจะไม่ได้แบบเป็น character เป็นผู้หญิงถึงหน้าเขาจะดูเป็นผู้หญิงแต่ว่าเล่นเป็น ไม่มีเพศอ่ะมันก็เป็นจินตนาการที่แบบ <laughs> มันก็ยากของพี่มันเป็นตัวกิเลสมันร้ายกาจจริงๆอ่ะ
นอกจากนี้ยังมีตัวละครตัวใหม่ๆมาเสริมทัพให้รากบุญตอนรอยรักแรงมารสนุกเข้มข้นขึ้นสุดๆอย่างวุ้นเส้นวิริธิภาในบทของพิมออน ตะวริศในบทของชาคอนและแพทริกเจริญผลในบทของอายุธรวมทั้งเหล่านักแสดงรับเชิญชื่อดังที่มาร่วมสร้างสีสันกันอย่างหนุ่มอรรถพรและภรรยาสาวฝ้ายอริรดาบอยโชคชัยเต๋าสโรชาบอลวิทวัฒน์แจ๊บเพนเพชรแจ็คจักรพันธ์และแมนพัฒนพลการันตีว่าสนุกเร้าใจทุกตอนแน่นอนเลยค่ะ
ใหม่ขึ้นมาแทนสิ
ก็ภาค พอภาคแรกว่าสนุกแล้วภาคนี้สนุกกว่าอีกอ่ะอ่านเสร็จปุ๊บนี่แบบแทบจะทิ้งเรื่องอื่นมาทำเรื่องนี้เลยมันแบบมันไอเดียมันเจิด
แต่จะเป็นยังไงต้องติดตาม
นั่นนะสร้างเป็นเรื่องเป็นละครแปลกไม่ต้องห่วง ดีด้วยสนุกแปลกโอ้
เพราะคนเพราะเพราะคนทำสองคนนี้ก็แปลกๆอยู่แล้ว
ว้าว
เป็นไงครับกับละครรากบุญตอนรอยรักแรงมารของกี้กับไมค์สนุกตื่นเต้นเอฟเฟกต์หลอนสะพรึงน่าดูสุดๆไปเลยนะครับ
หืมเหรอทีเมื่อกี้เนี้ยวิ่งหนีก่อนเพื่อนเลยนะ เฮ้ยสามีเราคนนี้เนี่ยพึ่งได้จริงๆ
เออเมื่อกี้มัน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 แค่
เราพักเหนื่อยกันก่อนดีกว่านะคะไปดูข่าวบันเทิงที่สนุกสดใสสไตล์สีสันบันเทิงกันดีกว่าค่ะ เราสองคนฝากละครเรื่องรากบุญตอนรอยรักแรงมารด้วยนะคะออกอากาศตอนแรกพรุ่งนี้หลังจบสีสันบันเทิงค่ะ
ครับผมรับรองว่าหลอนตะลึงกว่าภาคแรกแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูการสืบคดีโค้งสุดท้ายในเรือนริษยากันดีกว่า
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ